ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วกับตู้สู่ชุราเป็นแบบ rerun ครั้งแรกนะคะ ใครที่ไม่ทันรอบก่อนก็รอบนี้ถามว่าเปิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมีจู่ชิง SP เข้ามาเร็วๆนี้ด้วย อาจจะสัก3เดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่เซอูจู่ชิง SP อ่ะก็จะมาแทนที่เซอูชุราของเราล่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าตอนนี้น้องมาเป็นแบบ rerun ด้วยการรับของเนี่ยมันได้แค่อ่ะอันเนี้ยเบื้องต้นด้วยตั๋ว10ใบก็จริง แต่ step ต่อมามันได้เป็นขุมวิญญาณกับของอัพมิตรภาพ รู้สึกว่าถ้าตู้แรกเลยอ่ะมันได้ตั๋วม่วงหรือว่าใช่ได้ตั๋วม่วงแบบ จำกัดเวลามา ซึ่งมันคุ้มกว่ามากๆนะ เนื่องจากว่าถ้าเราเปิดสุ่มดาวอ่ะเราเปิดไปเรื่อยๆเราได้ดาวแดงดาว2แดงอะไรเงี้ยมันทุกๆ step ที่เราเปิดกล่องอ่ะมันจะได้ตั๋วม่วงฟรีด้วยในการแบบมาเปิดต่ออ่ะโดยที่ไม่เสียตั๋วม่วงของเราเองจริงๆอ่ะคือเรียกว่าใช้ของเราน้อยลงอ่ะแต่ณตอนนี้มันเป็น rerun ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไม่คุ้มนะส่วนตัวหลินมองว่าไม่คุ้มนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเปิดก็เปิดได้อาจจะเปิดแค่ตัวละครออกก็ได้ค่ะกระดูกอาจจะไปรอในอนาคตก็ได้ถ้ามันจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าใครอยากจะเปิดมาถึง320ก็ได้ถ้าคุณมีตั๋วม่วงล้นมากพอแต่อย่าลืมนะคะว่าหลังจากนี้จะมีตู้ตัวละครที่เป็น SP รอต่อคิวอีกเยอะมากๆทั้ง R in SP ที่จะมาในเร็วๆนี้น่าจะมากลางเดือนไม่ก็สิ้นเดือนนี้นะคะซึ่ง R in น่ะเป็นตัวที่สำคัญมากๆทุกคนควรได้นะเพราะว่าจะทำให้เล่นเกมง่ายขึ้นมากๆไม่ว่าจะบัฟอะไรต่างๆแล้วก็หลังจาก R in ก็จะเป็นนั่นแหละจู่ชิง SP ซึ่งหลินว่าน่าจะมา ไม่2เดือนก็3เดือนให้หลังเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมาแล้ว ก็ประมาณนี้ลองคิดกันดูอีกทีแล้วกันว่าเซอูจะยังเปิดอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยขุมยานร่างกายแท้ไม่มาเนาะโอเค ก็อีกอันนึงค่ะที่เข้ามาก็คือ OR ใช่ เหมือนว่าจะมี OR เข้ามาซึ่ง ที่เคยคำนวณแต่ละคลิปให้ไปอะหลักๆแล้วก็คือถ้าเราเอาแค่ กิจกรรมประจำวันนะ กิจกรรมประจำวันก็คือเส้นทางเทพดาวอันเนี้ยมีทั้งหมด3วัน ไม่จำเป็นต้องลงวันที่1ให้ครบทั้งหมดนะคะหลินลองมาหลายรอบแล้ว วันที่2วันที่3อะถ้าเรา ลงครบอะสมมติว่า เราลงวันแรกเนาะอะลงวันแรกอ่าวฉลามวาฬแค่3รอบ วันที่2ลงไปอีก3รอบเท่ากับ6รอบใช่ไหมวันที่1อะมันจะกลับมารับได้ค่ะวันที่1คือจะกลับมารับอันเนี้ยได้เนี่ย4แต้มตรงเนี้ยกลับมารับได้ฉะนั้นทำให้ถึงวันที่3แล้วเราก็กลับมารับวันที่1วันที่2ได้ แล้วทั้งหมดตรงเนี้ยถ้าเราทำครบทั้งหมดอะ เราจะได้ดิรู้สึกนะว่ามันถึง มันถึง step เนี้ย 570อะหลินมีความรู้สึกว่าถึงทุกครั้งไม่ว่าจะเติมหรือไม่เติม แต่ต่ำๆแล้วอะ ก็แนะนำให้เติม 19 บาทก็พอนะ แต่หลินมั่นใจว่าถึงอะเคยจำได้ว่ามันถึงค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาท อ่ะ มาสำหรับตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าใครจะเติมเนาะ อันแรกเลยก็คือ เป็นเลือกวงแหวนนะ วงแหวน 29 ครั้งได้ 1 วงก็คือมีแหวนกระเรียนกับแหวน อ๋อกระเรียนทั้งคู่ มีกระเรียนล่าลมกับกระเรียนในเมคา ซึ่งตัวนี้เกี่ยวกับอัพแถบลงมือ แล้วก็จะได้รับบัฟ6ชั้น ซึ่งอัพแถบลงมือก็จะเป็นมังกรขาว หลงหลง อะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้เกี่ยวกับฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับฝ่ายเรา จริงๆตัวนี้ก็ชัดๆเลยก็เป็นออสการ์ไม่ก็ต้าหลิว มีอยู่2ตัวที่น่าสนใจนะคะ สลับได้เลยถ้าหากใครมองว่าเอ้ยออสการ์แหวนครบแล้ว เอาไปแบ่งให้ต้าหลิวใช้บ้างก็ได้ แต่ส่วนตัวหลินว่าก็น่าจะให้พี่หลิวนะ เพราะว่าตอนนี้ออสการ์น่าจะมีแหวนเพกาซัสแล้วก็แหวนวัวแล้วอะตัวนี้น่าจะให้พี่หลิว ส่วนตัวนี้ก็เอาไปให้หลงหลงได้ค่ะ ใครขาดวงไหนก็เติมเติมกันเข้าไปให้มันเป็นแสนปี 200,000 ปีเนาะ หรือถ้าใครทำ200,000 ปีแล้วก็สามารถไปทำเป็น 400,000 ปีหรือว่าล้านปีได้ อย่างตัวของหลินอะหลินยังไม่ถึงเลย หลินมีแค่ 50,000 เอา 60,000 นะ มี 60,000 ก็คิดว่าอาจจะ สุ่มไหม เฉยๆอะรู้สึกว่าชีวิตนี้ก็ยังอยู่มาได้จนทุกวันนี้โดยที่แหวนมีแค่ 50,000 60,000 ก็อยู่ได้นะ ก็อาจจะเปิดกรุบกรุบกริบกริบมั้ง อาจจะไม่ได้เปิดหนักขนาดนั้น หลักๆก็คงเป็น 50 รายวัน รับฟรีรายวัน แล้วก็ 19 บาทรายวัน เติมประมาณนี้ไปก่อน ส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันวันสุดท้ายก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีเรื่องของสเต็ปการเติมเงินรายวันด้วย มีไอเทมพิเศษมาให้ นั่นก็คือเข้าที่โบนัสแล้วก็เติมเงินต่อเนื่องตรงนี้เลย เป็นการเติมเงินต่อเนื่องวันละ 160 บาท โดยที่ห้ามหยุดเติม ครั้งที่แล้วหลินไม่ได้เรียกว่าพลาดละกัน แต่เรียกว่าลอง เรียกว่าแบบลองดูดิมันจะบั๊กไหมอะไรยังไง ก็คือเกมฉลาดค่ะ ถ้าใครหยุดเติมนะคะ สมมติว่าเติมไปแล้ว2วัน 3 วัน อะ เติมต่อเนื่องเลย 3 วัน วันที่4ลืมเติม เท่ากับว่าคุณต้องกลับมาเติมวันที่1 วันที่2 วันที่3ใหม่ และไม่ได้ของรางวัลด้วย เพราะว่าคุณรับของรางวัลผ่านไปแล้ว คุณต้องมาเติมวันที่แบบ1 2 3 4 ใหม่อะ เท่ากับสมมตินะ สมมติเติมถึงวันที่7 ราคาอยู่ที่สมมตินะ 1,000 คุณต้องเติมเป็น 1,500 เพื่อได้ของเท่าคนอื่นที่เติมแค่1,000เดียวอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นใครที่คิดว่าอยากจะเติมแล้วอะ ดูสเต็ปดีๆว่าอยากจะไปถึงแค่ตรงไหน มองเล็งไว้ว่าโอเค สีทองก็พอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย อันอื่นก็ไม่เอาดีกว่าสีแดงเดี๋ยวค่อยมารอกิจกรรมรอบหน้าก็ได้ ก็เติมแค่ 3 วันให้มันครบค่ะ ซึ่งการเติม 3 วัน 160 บาทต่อวัน 3 วันเราก็จะได้ตัวนี้ด้วย OR อ่ะ มันเท่ากับว่าได้ 2 กิจร่วมกัน OR วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ก็ได้ เอามาสุ่มด้วย ได้เพชรคืนด้วย ก็เหมือนจะดีนะ เหมือนจะดี แต่ลองคำนวณเงินกันดีๆว่า พอไหม เรางบประมาณโอเคหรือเปล่า 160 บาทตรงนี้นะคะ ถ้าเติม 3 วันจะราคาเท่ากับ 480 บาท ซึ่งถ้ามองว่าเฮ้ยคุ้มหรือเปล่า ไปดูตรงนี้ค่ะ บัตรโบนัสเพิ่งขึ้นเดือนใหม่พอดีเลย แล้วเรายังไม่ได้ซื้อด้วย เท่ากับ 329 บาทแล้ว แปลว่าเราสามารถเติมเป็นเหรียญเทพสมุทรเอาไว้ได้ค่ะ วันละ 179 บาท เหรียญเทพสมุทรจะ 179 บาทนะ เติมทั้งหมด 3 วัน เติมไปเลย ก็จะได้ 2 กิจกรรมพร้อมกับได้แพ็คบัตรโบนัสด้วย แล้วยังมีเหรียญเหลืออีก เราสามารถมาเติมตรงนี้ได้ค่ะ ร้าน Gift Box แล้วก็เข้าคำว่าโบนัสเพชร ตรงนี้ต่ออายุ 99 บาท หรือว่าจะต่ออายุ 249 บาทตรงนี้ก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วอะบัตรต่ออายุรายเดือนตรงนี้ 99 ก็ต้องเติม 249 ก็ต้องเติม งั้นเราเติมถึงสเต็ปที่ 7 เลยดีไหมอ่ะ ถามว่าดีไหม เดี๋ยวคำนวณพร้อมกัน 160 คูณ 7 วันนะคะ เท่ากับ 1,120 1,120 ตรงนี้ เอามาลบกันอันแรกเลยค่ะ ลบตัวบัตรโบนัส 329 บาท ลบ 99 บาทเนาะ อ่ะ ลบ 99 บาท แล้วก็ลบ 249 บาท จะเหลืออยู่ 443 บาท ถามว่า 443 บาทเนี้ย เราจะต้องไปเติมอะไรอีก อ่ะ ถ้าเรายังไม่เติมอะไรตอนนี้ คุณก็คิดซะว่าเราเติมในตอนนี้เพื่อบัตรโบนัสเดือนถัดไปไหม อะไรอย่างเงี้ย คือคิดแบบนี้ก็ได้ หรือจะคิดว่า เดี๋ยวตู้ตัวละครหน้าอย่างอาอินจะเข้ามาเนี่ย ก็ต้องเติม 349 อยู่แล้ว งั้นเก็บไปเติมรอใช้จ่ายตอนอาอินดีไหม ตอนอาอินมาจริงๆก็ไม่ต้องเติม อะไรอย่างเงี้ย แบบใช้เหรียญเทพสมุทรไปเติมแทนอ่ะ แบบไปกดใช้แทน ประมาณนั้น ลองคำนวณกันดูดีๆว่าเราไหวแค่ไหนนะ ซึ่งส่วนตัวสำหรับหลินน่ะ 1,120 บาท ได้ไอเทมนี้สีแดงแล้วจบได้เลย จบคือมันตั้งต้นตัวเนี้ย 1 ดาวแดงแล้วหมดเลยอะ่ะ คือจบไป 1 ไอเทมที่ไม่ต้องมานั่งอัพต่อเองอะ่ะ เสร็จปุ๊บได้ตั๋วม่วง 20 ใบ แล้วก็ไอ้พวกนี้อาจจะเป็นของแถมอะ 200 ชิ้น เอาไปอัพวงแหวนได้ อันนี้เอาไปอัพกระดูกนอกได้ แต่นอกเหนือจากนั้นคือเป็นการเติมเพื่อได้บัตรโบนัสด้วยอะ คือเราเติมแล้วเราได้บัตรโบนัสเหมือนเราได้ฟรีอะ เติมตอนนี้ได้ซื้อบัตรโบนัสด้วย ได้แพ็ครายเดือนที่ต้องเติมอยู่แล้ว ก็คือแพ็ค 99 แล้วก็แพ็ค 249 ได้แล้วนะ 2 แพ็ค ต่อไปถ้าตู้อาอินเข้า หรือ ไม่ว่าจะตู้ใดๆก็แล้วแต่สมมติคุณมองว่าเฮ้ยตู้เนี้ยเราต้องใช้อีกตั้ง329อะแต่ณตอนนั้นเหมือนยังไม่อยากเติมอะแต่รู้สึกว่าตัวละครนั้นไม่น่าเติมเลยแต่ว่ามันได้ตั๋วม่วงตั้ง40กว่าใบแล้วก็ได้เพชรอีกประมาณ 1,200 กว่าเพชรหลินมองว่าคุ้มนะในราคา 1,120 บาทตรงนี้อะมันได้หลายแพ็คที่ในณเดือนนี้ที่ยังไม่ได้เติมและเดือนหน้าที่กำลังจะต้องเติมอะ มันก็ถัวเฉลี่ยกันได้เพราะสุดท้ายถ้าเรายังเล่นอยู่และคิดว่ายังไงฉันก็ต้องต่ออายุอยู่ดีอะไม่ว่าจะต่อวันนี้หรือต่อเดือนหน้าก็คิดซะว่าเติมตั้งแต่วันนี้ ได้ของแล้วมันจบปึ้งไปเลยสำหรับดินโอเค นอกจากการเติมตรงนั้นก็เนี่ยได้ OR ด้วย3วันนะคะแล้วก็เอามาสุ่มเผื่อจะโชคดีออกวงแหวนเนาะออกเกราะเทพอะไรใดๆซึ่งเกราะเทพนอกจากได้ชิ้นตั้งต้นแล้วเนี่ยยังมีอันนี้ด้วยเป็นของสาย support ทะลวงได้ถึง 300,000 ปี คือปกติเราได้1อัน 1อันเนี่ยจะอยู่ที่แสนปี แล้วถ้าเราเอาไปพัฒนาเนาะมันก็จะต้องใช้อีก1อัน ใช้อีก1อันที่หน้าตาเหมือนกันอะกลายเป็น 200,000 แล้วพอ 200,000 ปุ๊บ ก็จะใช้อีลูกแก้วเมื่อกี้ให้ไปเป็น 300,000 ได้ หรือใครที่เป็นเซิร์ฟใหม่นะคะ แล้วมองว่าอยากทำแบบพี่หลินจัง มีวงเดียวตลอดกาลตลอดไป <laughs> ก็เอาวงหนึ่งก็ได้ โดย1วงเนี่ยมันได้แค่ก็คือตรงนี้เลยรับฟรีทุกวันนะคะ แล้วก็150ซื้อ3วันจะได้เท่ากับ12อัน150เพชร แล้วก็19บาทซื้อทุกวัน เท่ากับ57บาทได้มา6อัน อันเนี้ย6อันแล้วก็ตัวนี้12รวมกันก็เป็น18 18บวก3เท่ากับ21อ่ะเราได้21อันแล้ว แล้วก็มาทำ quest ค่ะ มาทำ quest ประจำวันหลินคิดว่าอาจจะไปถึงนะหลินไม่แน่ใจว่าสายฟรีมีสิทธิ์ไปถึงขนาดนั้นไหม แต่สายเติมน้อยหลินคิดว่าไปถึงได้เนาะก็ได้อีก25ต่ำๆหลินคิดว่ายังไงก็น่าจะได้อะแบบ1วงอะ1วงน่าจะได้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เติม19บาทตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมี19นี้แพ็คหนึ่งแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีก2แพ็ค ซึ่ง19บาท2แพ็คที่จะโผล่ขึ้นมาอันนี้จะได้2ชิ้น ก็ค่อยๆมาดูตรงนั้นทีนึงแต่หลินคิดว่าพอ แล้วก็แต่ละแพ็คเนาะที่เราซื้อมันจะได้ อ่ะแต่ละแพ็คตรงนี้จะได้เพชรคืนกลับมา120ตัวนี้ก็ได้เพชรคืนกลับมาด้วยเหมือนกัน ก็ค่อยมาซื้อตรงนี้เพิ่มนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ให้มันครบ29ให้มันครบ29ได้แหวน1วง แล้วก็ถามว่าเลือกอะไรดี ถ้าเอาแบบจริงๆเลยอ่ะ ตัวนี้มันดีกว่าหยกล่าลมอ่ะ เกี่ยวกับฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับฝ่ายเราปุ๊บเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ส่วนไออีกอันนึงอ่ะ กระเรียนในเมคาเนี้ย เกี่ยวกับอัพแถบลงมือเราได้ทับซ้อน6ชั้น ซึ่งอันเนี้ยปกติแล้วอัพแถบลงมือจะเป็นหลงหลงใส่หรือไม่ก็มังกรขาว แล้ว2ตัวเนี้ยบางทีอ่ะเราสามารถใช้แหวนเสียงกวางแสนปีกับ200,000ปีอ่ะ ได้หมายถึงแบบมัน ใช้ทดแทนกันได้อะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับฟื้นฟูพลังวิญญาณ ซึ่งแหวน 5 แหวน 6 ในป่าชิงโตะอะมันไม่ค่อยมีสถานะนี้ให้เท่าไหร่ ฉะนั้นเห็นว่าอันเนี้ยถ้าใครยังไม่มีเลยสักวงอะแหวนพิเศษอะเอาอันนี้ไปดีกว่า แต่ถ้าใครที่มีแหวนพิเศษอย่างไม้ยูนิคอร์นหรือว่าแหวนวัวไปแล้วอะ ก็ให้เลือกเป็นกระเรียนเมคาก็ได้ค่ะ เพราะว่าไอตัวนี้มันเหมือนเสริมกันมากับ ตัววัวกับตัวไม้ยูนิคอร์นอีกทีหนึ่งอะส่วนไอเทมพิเศษหลินลืมบอกว่ามันทำอะไรได้ ก็หลินพูดเป็น3 step แล้วกันเนาะ มี step 1 step 2 แล้วก็ step แดงเป็น step 3นะ step แรกเนี่ยคือคุณสมบัติเพิ่มแต้มจะเพิ่มขึ้น 103% speed เป็น 101.5% ก็คือเหมือน feel ประมาณว่าตรงเพิ่มแต้มเวลาเรา up status อะอันเนี้ยคุณสมบัติตัวเนี้ยไอเทมนี้จะช่วยเพิ่มไปอีก 103% ด้วย แล้วก็ทุกวันตอนตีห้าเราจะได้รับบัตรใบม่วง ประจำวัน 1 ใบ ก็คือไปเปิดเล่นได้ 1 ใบนะ ก็เหมือนจะดีแหละ มันเหมือนสายอดทนอะเหมือนเป็นไอเทมสำหรับสายอดทนเลยอะค่อยๆเปิดทีละวันอะไรอย่างเงี้ยแต่จะอดใจกันไหวไหมเท่านั้นแหละ step ที่2คือจาก 103% เป็น 106% แล้วก็ทุกวันนอกจากได้ใบม่วงที่ไปเปิดตู้ตัวละครปกติแล้ว อ๋อเป็นตั๋วรายวันหรือว่าตู้ปรารถนาก็ได้ด้วยนะ ทุกวันตอนตีห้าจะได้รับบัตรอาวุธลับด้วยอีก2ใบ เท่ากับว่าเราได้ไปสุ่มตู้อาวุธลับ2ใบ สุ่มตู้ปรารถนาหรือตู้ปกติ1ใบ ต้องเลือกนะ หมายถึงไอ้รายวันหรือว่าปรารถนาต้องเลือก แต่อาวุธลับอะได้2ใบ ส่วนอันที่3คือ เราจะได้เพิ่มเติมมาอีกอันนึงพิเศษ คือเวลาเราฟาร์มความทรงจำของวิญญาจารย์เนี่ย จะได้เพิ่ม1ครั้ง ได้สิทธิ์ความทรงจำเพิ่ม1ครั้ง ก็คือปกติเราจะฟาร์มได้รายวันน่ะ แค่3ครั้งต่อวัน มันจะกลายเป็น4ครั้ง ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก โคตรๆสำหรับยิ่งสายหลินด้วยอ่ะ สำคัญมาก เพราะว่าทุกคนจะเห็นตลอดว่าแบบ เอ้า 6ปีกพี่หลินยังแบบเราลุงเดียวเองเหรอ หลงหลงไม่ห้าลุงสักทีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ มันเหนื่อย เพราะว่าแต่ละตัวหลินต้องมานั่งแบบอัพดาวเองทุกตัวเลย เวลาหลินเปิดเต็มที่ถ้าแมว skin 5ดาวแดงอะเปิดแค่200 เอ้ย เปิดแค่300 320 400 แค่นี้เอง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกๆคนได้นะคะ ทั้งเรื่องของการคำนวณ OR เบื้องต้น หรือว่าการเติมเงินต่อเนื่อง ลองมาเนจกันดูว่า เอ้ย มันคุ้มค่ากับเราไหม เรามาเนจเงินพอไหมในเดือนนี้ เพื่อการเติมเล่นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมนะเราเติมวันนี้อาจจะเพื่ออนาคตของเราที่เรายังเล่นต่ออยู่ก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีกันล่วงหน้านะ แล้วไปเข้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ